รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
หากพูดถึงประเทศเกาหลีใต้นะคะ นอกจากอาหารขึ้นชื่ออย่างกิมจิแล้วก็โสมค่ะ ผลไม้เกาหลีนะคะ ก็ถือเป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่มีชื่อเสียงและได้รับการยอมรับไปทั่วโลกค่ะ โดยเฉพาะผลไม้ขึ้นชื่อในฤดูหนาวนะคะ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดดเด่นไม่เหมือนใคร นั่นก็คือสตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่อยู่ในพืชสกุลเดียวกับดอกไม้ และอยู่ในวงเดียวกับดอกกุหลาบ มีมากกว่า 20 สายพันธุ์ ผลสามารถนำมารับประทานได้ ถูกค้นพบครั้งแรกในป่าของประเทศอิตาลีเมื่อ 234 ปีก่อนคริสตกาล หรือประมาณ 2,200 ปี ต่อมาในศตวรรษที่ 13 ชาวฝรั่งเศสได้นำไม้ป่าอย่างสตรอเบอรี่มาปลูกเป็นพืชไร่เพื่อรับประทาน สตรอเบอรี่จึงเริ่มแพร่หลายมากขึ้น และเป็นที่นิยมเรื่อยมาจนในปัจจุบัน ปัจจุบันสตรอเบอรี่ปลูกได้เกือบทุกสภาพอากาศทั่วโลก แต่ที่สำคัญต้องมีอากาศเย็นตลอดปี และปลูกบนพื้นที่สูงกว่าระดับน้ำทะเล 800 เมตรขึ้นไปค่ะ โดยแหล่งปลูกที่สำคัญและมีชื่อเสียงเป็นอันดับต้นๆ หนึ่งในนั้นก็คือประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
เชื่อหรือไม่สตรอเบอรี่ถูกจัดให้เป็นราชินีผลไม้แห่งฤดูหนาวที่ต้องมีการทนุถนอมให้ความสำคัญและดูแลเป็นพิเศษ แปลว่าสตรอเบอรี่ที่เก็บมาเนี่ยเราก็สามารถกินได้เลย
กินได้ค่ะ
เพราะว่าในเมื่อผึ้งก็อยู่ในโรงเรือนได้
ใช่ อันนี้เป็น
คนก็จะกินได้
ค่ะ
สตรอเบอรี่ที่เกาหลีนี่ไม่ว่าจะกินที่ไหนนะคะ ก็รสชาติอร่อยจริงๆค่ะ แล้วความลับของสตรอเบอรี่เกาหลีอยู่ที่อะไร ทำไมใครๆก็อยากลิ้มลอง ติดตามเรื่องราวความมหัศจรรย์ของสตรอเบอรี่เกาหลีได้ในกบนอกกะลาวันนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 10 โมงเช้าค่ะแทนและทีมงานค่ะเดินทางมาอยู่ที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ค่ะเพราะว่าในครั้งนี้นะคะเราได้รับเชิญจากองค์กรการค้าการเกษตรกรรมและอาหารเกาหลีค่ะให้มาถ่ายทำเรื่องสตรอเบอรี่ค่ะเพราะว่าในช่วงนี้นะคะกำลังจะเข้าสู่ฤดูกาลของสตรอเบอรี่ผลไม้ขึ้นชื่อของเกาหลีใต้ค่ะดังนั้นนะคะแต่ก่อนอื่นค่ะเราต้องนัดกับเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ล่ามก่อนค่ะซึ่งวันนี้ค่ะเรานัดกันที่ย่านควังพุกโลแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังของเมืองปูซานค่ะ จียอน อันยอง
สวัสดีค่ะ
สบายดีไหม
สวัสดีค่ะ
นึกว่าจะหลงซะแล้ว
แพทย์เคยมาปูซานไหม
ไม่เคยมาปูซานเลย
อ๋อเหรอเมืองปูซานเป็นเมืองใหญ่ที่สองในเกาหลีค่ะ
ค่ะ
ที่ปูซานมีภูเขาก็มีแล้วก็มีทะเลก็มี
ค่ะ
แล้วก็เมืองก็มีแล้วบ้านนอกก็มีแล้วก็มีเสน่ห์เยอะในเกาหลีเนาะ
ด้วยความมีเสน่ห์ในแบบฉบับของปูซานนี้เองจึงทำให้ปูซานเป็นหนึ่งในเมืองยอดนิยมที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมักจะมาเยี่ยมเยียนค่ะ เมืองปูซานตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเกาหลีใต้เป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2รองจากกรุงโซลล้อมรอบไปด้วยภูเขาอยู่ติดชายทะเลและเป็นเมืองท่าหลักในการขนส่งสินค้าไปต่างประเทศค่ะ ด้วยประชากรกว่า 4 ล้านคน ที่นี่จึงเต็มไปด้วยสีสันและวัฒนธรรมที่หลากหลายตั้งแต่แฟชั่น เทคโนโลยี รวมไปถึงอาหารเกาหลีที่ถือได้ว่าทำให้หลายๆคนได้รู้จักประเทศนี้มากขึ้น ซึ่งก็รวมไปถึงสตรอเบอรี่ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ที่ทำให้เราได้เดินทางไกลมาในครั้งนี้ ฉะนั้นอย่ารอช้าไปตามหาสตรอเบอรี่กันดีกว่าค่ะ
어서 오세요. 한국 딸기 맛있습니다. 드셔보세요. 어서 오세요.
ในช่วงนี้นะคะก็เริ่มเข้าสู่ฤดูกาลของสตรอเบอรี่ค่ะเพราะฉะนั้นนะคะบรรดาตลาดที่อยู่แถวนี้นะคะก็จะเริ่มมีสตรอเบอรี่ต่างๆมาขายแล้วค่ะ อย่างร้านนี้นะคะเป็นขนมที่ทำมาจากสตรอเบอรี่ค่ะน่าจะเป็นโมจิสตรอเบอรี่ค่ะ มีทั้งโมจิสตรอเบอรี่แล้วก็สตรอเบอรี่นะคะนำไปชุบหรือว่าไปเคลือบกับช็อกโกแลตด้วยค่ะน่าทานมากสตรอเบอรี่เคลือบช็อกโกแลต อร่อยมากข้างนอกเป็น แป้งโมจินุ่มๆนะคะ ถัดมาด้านในก็จะเป็นถั่วแดงค่ะแล้วก็ที่อยู่ด้านในสุดเลยก็คือนางเอกของเราค่ะสตรอเบอรี่ค่ะ
ร้านนี้ค่ะขายสตรอเบอรี่สดๆค่ะลูกใหญ่มากค่ะ กล่องละ 13,000 วอน กี่บาทไทยคะ
450 บาท
450 บาท โอ้450 บาทได้ประมาณ 20 กว่าลูกมั้งคะเนี่ย ลูกใหญ่แล้วก็ราคาถูกด้วยค่ะที่นี่
แทไม่แปลกใจเลยนะคะที่ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเดินไปทางไหนนะคะก็จะเห็นว่ามีร้านขายสตรอเบอรี่อยู่เต็มไปหมดค่ะซึ่งจากข้อมูลทราบมาว่าที่ที่ปลูกสตรอเบอรี่เยอะๆจะอยู่ในแถบภาคใต้ของประเทศเกาหลีใต้ค่ะแต่ก่อนที่จะไปบุกบ้านเกิดตามหาสตรอเบอรี่เกาหลีไหนๆวันนี้แทกับจียอนก็มาอยู่ที่ปูซานทั้งทีขอหาอาหารรองท้องขึ้นชื่อของที่นี่ทานก่อนก็แล้วกันค่ะ
แพทย์ อ๋อถ้ามาที่เมืองปูซานเราต้องกินอาหารทะเลเพราะว่าในเมืองปูซานติดกับทะเล อ๋อ
ค่ะ
ที่นี่มีร้านอาหารทะเลอร่อยมากเยอะจริงๆเลย
จริงเหรอ อาหารทะเลมาชิตาเหรอ
มาชิตา
อยากกินอยากกิน
อืม
นี่อะไรคะ
อ๋ออันนี้เป็นปลาดิบ
บนโต๊ะเนี่ยมีแต่อาหารทะเลทั้งนั้นเลย
อืมใช่ค่ะ
ปกตินี่คนเกาหลีก็จะเวลาทานอาหารก็จะทานเครื่องเคียงเยอะ
ค่ะอืม
แล้วแม้กระทั่งเครื่องเคียงในเมนูวันนี้ของเรา
อืม อืม
มื้อนี้ของเราก็เป็นอาหารทะเลเหมือนกัน กุ้งหอยปูปลา มีครบหมดเลย
ค่ะ อืม
มีทั้งที่คุ้นเคยแล้วก็ที่ไม่คุ้นเคย จานนี้นะคะใหญ่มากค่ะ เป็นเนื้อปลาล้วนๆเลยค่ะ ทั้งตัวเลยค่ะ ถูกแล่มาอย่างดีนะคะ แล้วก็บรรจงตกแต่งนะคะ วางบนจานขนาดใหญ่ค่ะ ดูแล้วนี่น่าทานมากๆ แล้วก็เห็นแล้วนี่สดมากๆค่ะ ต้องลองชิมว่าจะสดจริงหรือเปล่าค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูอาหารทะเลขึ้นชื่อที่ไม่ว่าจะเป็นคนเกาหลีหรือนักท่องเที่ยวเมื่อมาถึงที่นี่ต่างต้องลองลิ้มชิมรส กับเมนูที่เรียกว่าซันนักจิแต่รูปร่างหน้าตาและรสชาติจะเป็นอย่างไรไปชมและชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ
อ๋อติดมันเหนียวมาก มันกรอบอะ ปลาหมึกสดๆค่ะ ยอนบอกว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่ค่ะ อ๋อ
อืม
มันยังไม่ตาย
อืมลองชิมไหม
ปุ๊บ
เขาดินในปากอยู่ใช่ไหม <laughs>
มันดูดลิ้นอ่ะคืออันนี้นะคะ เป็นปลาหมึกที่สดๆยังดิ้นอยู่เลยค่ะ แล้วพอทานเข้าไปมันก็ ไปดูดอยู่ที่ลิ้นแทนนะคะ เกาะติดอยู่ที่ลิ้นเลย แต่ตอนนี้หลุดออกมาแล้วค่ะ รสชาติเขาจะสดมาก แต่ไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วก็มีความกรอบมากค่ะ แล้วก็มีรสชาติเค็มนิดหน่อย อาจจะเป็นที่เครื่องปรุงของเขานะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คือเป็นปลาหมึกที่สดจริงๆค่ะ
เอาละค่ะ หลังจากที่อิ่มหนำสำราญกับสารพันเมนูอาหารทะเลในแบบฉบับของเกาหลีกันไปแล้วนะคะ ช่วงหน้าแท็กับจียอนจะพาทุกคนไปบุกไร่ตามหาสตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในเกาหลีใต้กันค่ะ สตรอเบอรี่เกาหลีแท้ๆจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร รสชาติจะอร่อยสมคำร่ำลือหรือไม่ ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
คุณพระบอกว่าวิธีการเก็บสตรอเบอรี่นั้นไม่ยากค่ะ เพียงแค่ใช้มือเราเนี่ยแหละค่ะ ในการเด็ดสตรอเบอรี่ออกมานะคะ โดยระวังไม่ให้เด็ดก้านติดออกมาที่ขั้วค่ะ
สนับสนุนโดยธัญพืชตราไร่ทิพย์